ลิบูดเกมไนท์ไทยแลนด์นาทิย์นี้พบกับความฮาเรียลศาสตร์ทุกความบันเทิงพวกเราเนี่ยเป็นแบบพวกที่ชอบบ้านไม่ชอบไปนอกใจไม่ชอบทำชอบที่เป็นประจำแต่ไม่ชอบทำไม้เสียใจเดี๋ยวดูน้องสาวหนูแฝเพิมพอ่ะพิม,พ,มพิมว่าไป <S 2> <S 2> เรื่องมุกของใจอะไรเล่นที่เธอเล่นให่ฉันฟังไง <S 2> <S 2> <S 2> ที่บอกว่าไม่ชิมแล้วจะรู้ได้ไงว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยจะรู้ได้ไงว่ามีใจอ้า พูดเรื่องอะไรกันอะเดี๋ยวนะแบบเมื่อกี้ผมก็ทำได้นะเอาสีมาเดี๋ยวกูด้วยพร้อมพร้อม ที่ที่จะสิงหาคามนี้6โมง20นาทีดูทีวีกด3 3ดูมือถือกด3พลัส